สวัสดีครับ บทความต่อไปลำดับถัดไปจะนำเสนอในเกี่ยวกับบทความเรื่องการทบทวนระบบป้องกันสายจำหน่ายเคเบิลใต้ดิน ซึ่งเป็นกรณีศึกษาของโครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายสายเคเบิลใต้ดินระยะที่ 1 ที่เทศบาลนครนครราชสีมานะครับ ซึ่งมีกับผมนายว Wasu Pukdeerat และ 2 นายธงชัยคล้ายคลึงนะครับ ซึ่งกับผมเป็นนักศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีที่มทรอีสานนะครับ ในบทความนี้ก็จะนำเสนออยู่ 6 หัวข้อหลักๆด้วยกัน ก็จะมี 1 บทนำ 2 ระบบจำหน่ายสายเคเบิลใต้ดิน 3 การจำหน่ายไฟในระบบจำหน่ายเคเบิลใต้ดินนี้นะครับ แล้วก็ 4 ระบบป้องกันในระบบจำหน่ายสายเคเบิลใต้ดิน 5 การประเมินการทำงานของอุปกรณ์ป้องกัน แล้วก็ 6 เป็นสรุปผลนะครับ บทนำนะครับ ลำดับที่1เนี่ยความสำคัญของการป้องกันระบบไฟฟ้ากำลังเนี่ยระบบไฟฟ้าการป้องกันระบบไฟฟ้ากำลังนะครับ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบไฟฟ้ากำลัง ซึ่ง เมื่อเกิดความผิดพร่องขึ้นในระบบ หรือที่เรียกว่าเกิด fault นะครับ ในการที่จะ เป็นการระบบป้องกันเนี่ย เขาจะทำให้เกิดความ ปลอดภัยต่ออุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับระบบไฟฟ้านั้นๆ ก็ 2. การหาจุดผิดพร่องของระบบสายเคเบิลใต้ดินนั้นนะครับ ซึ่งทำได้ค่อนข้างยาก เพราะว่า สายอยู่ในบริเวณใต้ดินครับ แล้วก็จะไม่สามารถค้นหาหรือสำรวจได้ด้วยสายตาเปล่านะครับ แล้วก็ ระบบเคเบิลใต้ดินที่เทศบาลนครนครราชสีมานะครับดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ และจ่ายไฟเข้าระบบตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป้าหมายหลักในการพัฒนาระบบจำหน่าย สายเคเบิลใต้ดินนั้น 1 ก็คือเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของระบบไฟฟ้า 2. ลดค่าไซฟี่ไซดีของระบบจำหน่าย 3. เพิ่มความปลอดภัยต่อระบบนะครับ แล้วก็ 4. ปรับปรุงทัศนียภาพให้ดูดีงดงามยิ่งขึ้นนะครับ โดยไม่มีสายไฟบน ในอากาศนะครับ ต่อไปเรามาดู พื้นที่ที่ก่อสร้างนะครับของสายเคเบิลใต้ดินที่เทศบาลนครนครราชสีมานะครับ งานก่อสร้าง ของเทศบาลนครนครราชสีมานะครับ จะแบ่งสัญญาจ้างเป็นทั้งหมด 6 ล็อต มีปริมาณงานรวมทั้งหมด 19.01 วงจรกิโลเมตรนะครับ โดยมีสัญญาที่ 1 ก่อสร้างบริเวณรอบอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ มีปริมาณงานรวมอยู่ 2.50 วงจรกิโลเมตร มีตู้ ring main รวม 14 ตู้นะครับ เป็นรอบรอบอนุสาวรีย์นะครับ แล้วก็สัญญาจ้างที่ 2 บริเวณถนนสุรนารีถึงบริเวณหน้าสำนักงานการไฟฟ้าจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตัวนี้จะมีตู้ RMU รวมทั้งหมด 11 ตู้ครับ และสัญญาจ้างที่ 3 บริเวณถนนโพกลางนะครับ มีตู้ ring main รวมทั้งหมด 11 ตู้ สัญญาจ้างที่ 4 บริเวณถนนประจักษ์นะครับ มีปริมาณงานรวมอยู่ 5.06 วงจรกิโลเมตร ตู้ ring main รวม 19 ตู้ครับ สัญญาจ้างที่ 5 บริเวณถนนมนัส มีปริมาณงานรวม 2.92 วงจรกิโลเมตร มี ring main รวม 11 ตู้ครับ ต่อไปสัญญาจ้างสุดท้ายที่ในระยะที่ 1 นี้นะครับ เป็นสัญญาจ้างที่ 6 ปริมาณงานรวม 2.85 วงจรกิโลเมตร ตู้ ring main รวมทั้งหมด 14 ตู้นะครับ ซึ่งในพื้นที่ก่อสร้าง สายเคเบิลใต้ดินนครราชสีมาเนี่ยนะครับ จะมีตู้ ring main รวมทั้งหมดทั้ง 6 ล็อตนะครับ ทั้งหมดอยู่ 80 ตู้ครับ แล้วก็ 2 ระบบจำหน่ายของสายเคเบิลใต้ดินนะครับ ในพื้นที่ก่อสร้างสายเคเบิลใต้ดินเนี่ยจะรับไฟจากสถานีไฟฟ้าทั้งหมด 3 สถานีนะครับ ได้แก่สถานีไฟฟ้าที่ 1 สถานีไฟฟ้านครราชสีมา 1 นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณด้านเหนือของพื้นที่ก่อสร้างนะครับ จ่ายไฟลงมาในพื้นที่ก่อสร้าง แล้วก็ 2 สถานีไฟฟ้านครราชสีมา 6 และ 3 สถานีไฟฟ้านครราชสีมา 4 นะครับ ซึ่ง ในพื้นที่ก่อสร้างในพื้นที่รับไฟของงาน เคเบิลใต้ดินนะครับ มีซอสมากกว่า 1 สถานี และมีระบบจำหน่ายเข้ามาในพื้นที่ก่อสร้างถึง 13 วงจรนะครับ แล้วต่อไปข้อ 3 การจ่ายไฟในระบบสายจำหน่ายเคเบิลใต้ดิน การจ่ายไฟในระบบสายจำหน่ายเคเบิลใต้ดินนั้นเนี่ยจะ หลักๆเลยก็คือจะ มีซอสมากกว่า 1 ซอสซึ่งสามารถ switching ได้ โดยกรณีที่1เนี่ยจะรับไฟจากสถานีไฟฟ้าหลักซึ่งเป็น primary นะครับ โดยจะรับไฟจากสถานีไฟฟ้า A ผ่าน circuit breaker ลงมาสาย Underground นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นตู้อาจจะเป็นตู้ ring main หรือตู้ US นะครับ ตู้ ring main ก็ขึ้นมาสวิตช์ ขึ้นมาผ่านสวิตช์แล้วก็ขึ้น busbar แรงสูงพอผ่าน busbar แรงสูงแล้วก็ ลงมาที่สาย Underground ไปผ่านตู้ US แล้วก็ตู้ US ก็ผ่าน busbar แรงสูงลงมา แล้วก็มาผ่าน HRC Fuse แล้วก็จ่ายหม้อแปลงแรงต่ำหม้อแปลงเพื่อจ่ายไฟให้ผู้ใช้ไฟแรงต่ำนะครับ ซึ่งตู้ US เนี่ยจะมีหม้อแปลงอยู่ภายในตู้ ซึ่งเอาไว้สำหรับจ่ายไฟให้กับผู้ใช้ไฟแรงต่ำแล้วก็จะมีในส่วนหนึ่งก็คือส่วนของหม้อแปลงผู้ใช้ไฟเฉพาะราย ซึ่งเป็นของเดิมอยู่แล้ว ไฟฟ้าเราก็จะทำการจ่ายไฟผ่านทางตู้ Ring Main Unit หรือ US นะครับ โดยจ่ายผ่านสาย Underground ขึ้นมา แล้วก็ตั้งเป็น Disconnecting Switch ขึ้นไว้ แล้วก็ผ่านสาย Overhead ขึ้นเป็น Overhead นะครับ แล้วก็ tap จาก Overhead ลง Drop out Fuse ผ่านเข้าหม้อแปลงของผู้ใช้ไฟเฉพาะรายนะครับ แล้วก็จะลงผ่าน Disconnecting Switch แล้วก็ลง Underground อีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปหาตู้ Ring Main อื่นๆนะครับ ซึ่งในกรณีที่ว่าสถานีไฟฟ้า A เกิดการชำรุด เกิดการ maintenance เกิดการบำรุงรักษา หรือไม่สามารถจ่ายไฟได้นะครับ ในกรณีอื่นๆ เราจะสามารถจ่ายไฟผ่านทางสถานีไฟฟ้าข้างเคียง ซึ่งเป็น backup ได้นะครับ โดยในรูปนะครับก็จากสถานีไฟฟ้า B ผ่าน circuit breaker เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ลงมาสาย Underground ผ่านขึ้นมาตู้ Ring Main Unit ผ่านสวิตช์แล้วก็ tap line เข้าไป แล้วก็จ่ายเข้าไปในระบบส่วน <coughs> ย้อนทางกันนะครับ ผ่านตู้ Ring Main Unit เช่นเดิม แล้วก็ปลดเบรกเกอร์ที่สถานีก่อนเข้าสถานีไฟฟ้า A ไว้นะครับ ซึ่งการจ่ายไฟในสายเคเบิลใต้ดินเนี่ยตู้อันนี้เป็นรูปตัวอย่างของตู้ RMU นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีสายเคเบิลขึ้นมา แล้วก็ข้างในก็เป็น tap เป็นบาร์แรงสูง แล้วก็ลงมาผ่านสาย underground ลงไปอีกสถานไปตู้อื่นนะครับ หรือไปที่วงจรของผู้ใช้ไฟนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นหม้อแปลงผู้ใช้ไฟเฉพาะรายเนี่ยหม้อแปลงผู้ใช้ไฟเฉพาะรายก็จะผ่านมาสาย Underground ขึ้นมา Disconnecting Switch แล้วก็ขึ้นเป็น Overhead แล้วก็ tap line ลงมา Protection หม้อแปลงก็คือ Drop out Fuse ก็จ่ายให้หม้อแปลงเฉพาะรายนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งขาลงก็จะเป็น disconnecting ลงมานะครับ ลงไป underground คืน ในนี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ขึ้นมาทาง riser underground ขึ้นมา tap line ลงหม้อแปลงผ่าน drop out fuse แล้วก็จุดลง underground อีกทีหนึ่งครับ ผ่าน disconnecting switch ซึ่งระบบป้องกันในสายจำหน่ายเคเบิลใต้ดินนั้นเนี่ย จะมีอยู่ 3 ส่วนหลักๆด้วยกัน ก็จะมีเบรกเกอร์ป้องกันที่สถานีไฟฟ้านะครับ จะใช้ฟังก์ชันรีเลย์ 50/51 แล้วก็ 50N/51N นะครับ จะเป็นป้องกัน Overcurrent Relay แล้วก็ในส่วนของ ตู้ US นะครับภายในตู้ US เนี่ยจะเป็น HRC Fuse ป้องกันหม้อแปลงของผู้ใช้ไฟแรงต่ำแล้วก็ในส่วนของหม้อแปลงเฉพาะราย เรายังคงไว้ซึ่ง Drop Out Fuse ส่วนของผู้ใช้ไฟเองนะครับ เป็นการป้องกันหม้อแปลงของเฉพาะราย และคราวนี้เรามาประเมินการทำงานของระบบการป้องกันกันนะครับ การประเมินการทำงานของระบบป้องกันเนี่ยกรณีที่เกิด fault ที่จุด F1 เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ถ้าหากเกิด fault ที่จุด F1 เนี่ย fault จากการ protection ของ fault จุดนี้จะมากลับมาที่ของสถานีไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ ซึ่งรีเลย์ฟังก์ชัน 50/51N เนี่ยจะทำงาน โดยที่ตัวนี้จะเกิดไฟฟ้าดับเป็นบริเวณค่อนข้างกว้าง แต่ตัวนี้จะเกิดได้ โอกาสเกิดค่อนข้างน้อย เพราะจะอยู่ใต้ดินและ ถ้าไม่มีการกระทำจากภายนอก แรงกระทำจากภายนอกเนี่ยโอกาสเกิดแทบจะเป็นศูนย์เลยครับ แล้วก็ลองจำลอง fault เกิด fault ในจุดที่2นะครับ ถ้าหากเกิด fault ในจุดที่ 2 ที่เป็น overhead line นะครับ ทำให้จุดส่วนบริเวณที่ connecting switch ที่เป็น overhead line นะครับ จะทำให้ fault จะทำให้รีเลย์ป้องกันที่สถานีทำงานเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างเช่นเดียวกัน ตัวนี้น่าจะเป็นผลเสียหลักๆของงาน Underground ชุดนี้เลยครับ แล้วก็หากเกิด fault ในจุดที่ 3 ซึ่งเป็นภายในหม้อแปลงของตู้ US นะครับ จะทำให้ HRC Fuse เนี่ยทำงาน ซึ่งจากผลสรุปนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าหากเกิด fault ในจุดที่ F2 อย่างที่จะกล่าวไปนะครับ ก็คือบริเวณ disconnecting switch ซึ่งเป็นบริเวณที่สามารถเข้าสัมผัสทางกายภาพได้ ไม่ว่าจะเป็นนกเป็นหนูเป็นงู ขึ้นมานะครับ จะทำให้ รีเลย์ป้องกันไฟที่สถานีเนี่ยทำงาน เนี่ยถ้าหากว่าบริเวณที่จะขึ้นมาเป็น overhead แล้วจำหน่ายให้หม้อแปลงผู้ใช้ไฟเฉพาะรายเนี่ย การไฟฟ้าเนี่ยควรที่จะติดตั้ง HRC Fuse ไว้ ในทุกๆจุด ที่จะจ่ายขึ้น overhead ของหม้อแปลงเฉพาะรายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการติดตั้งในจุดนี้ส่วนเพิ่มเนี่ย น่าจะเป็นค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ฉะนั้นเนี่ย เราจะ อาจจะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมของระบบจำหน่ายนะครับ คือก็ควรมีจุดป้องกันอุปกรณ์ป้องกันจุด overhead ที่ขึ้นมาจำหน่ายให้กับผู้ใช้ไฟเฉพาะราย แล้วก็หรือมิฉะนั้นเนี่ยควรที่จะต้องป้องกันจุดที่มีโอกาสสัมผัสทางกายภาพได้นะครับ อย่างเช่น Animal Barrier ที่จะป้องกันในส่วนของ Disconnecting Switch นะครับ แล้วก็ในกรณีนี้เนี่ยสิ่งที่จะสามารถพัฒนาต่อไปได้ในอนาคตนะครับ ใช้กับระบบใน Underground เนี่ยเนื่องจากการหา fault เนี่ยหาค่อนข้างยาก เราจะควรที่จะใช้พัฒนาในระบบ BIS เข้ามาร่วมประเมินจุดเกิด fault ต่อไปในอนาคตได้นะครับ อย่างอาทิเช่น ทุกจุดเนี่ยจะสามารถหาจุดเกิด fault ได้อยู่แล้ว มี fault positive มีฟังก์ชัน fault detection โผล่มานะครับใช้ระบบ BIS เข้ามาร่วมประเมินในจุดเกิด fault ได้ ขอขอบคุณนะครับกับผมนาย Wasu Pukdeerat นะครับ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมาครับ ขอบพระคุณครับ